ฝนมาแล้ว โอเค ตุ๊ก
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุสัพเพปูเรนตุสังฆปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังพลัง
ค่ะนำบุญมาฝากเช้าวันอาทิตย์นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านที่ตื่นเช้ามามีหน้าตาที่สดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจรายล้อมด้วยพลังบุญ พลังบวกเถิดสาธุ สาธุ สาธุ ค่ะ ข้อคิดประจำวันนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง ใครๆก็อยากจะมีเงิน อยากจะมีเงินอยู่กับตัวเอง แต่ถ้าเราคิดลบกับเงิน เงินเขาก็จะไม่อยู่กับเรา เงินคือพลังงาน พลังงานอย่างหนึ่ง เงิน จะสามารถเดินทางไปทั่วโลกได้ แม้กระทั่งเราไปวางเงินไว้หน้าบ้าน แป๊บเดียวเงินหายไปแล้ว เพราะเงินนั้นเป็นพลังงานแล้วก็เปลี่ยนมือไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเงินเนี่ยเขาจะอยู่กับคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือ คนที่ขาดแคลนเงินจะไม่อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นการคิดให้คิดเรื่องที่บวก แล้วเรื่องที่อุดมสมบูรณ์ ไม่คิดเรื่องขาดหรือเรื่องลบนะคะ หรือแม้กระทั่งการจ่ายเงิน ถ้าเราจ่ายเงินแบบเหนียว แบบเหนียวเงินแบบเสียดายเงินแบบโอ้ฉันจะจ่ายอีกแล้วเหรอเนี่ยนู่นนี่นั่น เงินทองก็จะยิ่งหมดไปหมดไปหมดไป แต่ถ้าเรายินดีในเรื่องการจ่ายเงิน การจ่ายเงินนั้นก็เพื่อให้ได้ผลประโยชน์ในตัวเรา ดังนั้นเราจะต้องคิดเรื่องดีๆ สิ่งที่ดีๆ ที่เราจ่ายเงินออกไป ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็บอกว่าฉันให้เธอไปเที่ยวชั่วคราว แล้วให้เธอพาเพื่อนมาหาฉันเยอะๆเงินทองจะกลับหลั่งไหลเข้ามาโดยที่เราไม่คาดคิดเราอย่าไปคิดถึงสิ่งที่เป็นเรื่องลบเช่น เรื่องหนี้สินถ้าเราหยิบเรื่องหนี้สินมาไว้อันดับแรกมันเป็นพลังลบ แล้วเราก็จะกังวลพอกังวลเสร็จแล้วอุ๊ยฉันจะมีเงิน ก้อนไหนมาจ่ายหนี้สินพอกังวลไปกังวลมาเราก็ไม่มีช่องทางที่จะทำมาหาเงินได้ดังนั้นหนี้เอาไว้ที่หลังเลยเราไม่ต้องพูดถึงให้พูดถึงว่าการจับจ่ายใช้สอยเงินการที่สร้าง การลงทุนทำให้เงินนั้นงอกเงยทำอย่างไรเงินนั้นจะเจริญเติบโตแล้วเราก็ค่อยๆชำระหนี้ไปโดยที่ไม่ไปโฟกัสว่าฉันมีหนี้เท่านั้นเท่านี้อุ๊ยฉันลำบากมากเลยฉันจะต้องหาเงินใช้หนี้ถ้าคิดแบบนี้เงินจะไม่อยู่กับเรานะคะอย่างมีเรื่องเล่า เคสหนึ่ง เขาขายที่ดินได้หนึ่งล้านบาท ได้เงินสดในวันนั้นมีคน มาชำระเงินให้หนึ่งล้านเขาพันก็คิดว่าโอ้ยฉันจะนำเงินก้อนนี้ไปใช้หนี้ สักประเดี๋ยวคนที่นำเงินมาชำระก็ ทวงคืนโทรกลับมาบอกไม่ซื้อละเปลี่ยนใจไม่ซื้อละนี่ไงแค่คิดเรื่องชำระหนี้เงินก็ไม่อยู่กับเราแล้วเสร็จแล้วเขาก็หยิบเงินก้อนนั้น ขึ้นมาแล้วก็พูดว่าฉันรักเงินเงินรักฉันเงินเป็นเพื่อนของฉันฉันให้เธอไปชั่วคราวและให้เธอพาเพื่อนมาหาฉันเยอะๆไม่ไม่เท่าไหร่สักหนึ่งเดือนก็มีคนมาซื้อที่เขาเขาก็ได้เงินได้รับทรัพย์อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นให้ทุกท่านคิดถึงสิ่งที่ดีๆนะคะสิ่งที่เป็นพลังบวกไม่ใช่พลังลบแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเงินนั้นเราจะต้องทำสิ่ง ทำความรู้สึก ทำให้เรามั่งคั่งเหลือเฟือให้คู่ควรกับเงินที่เราต้องการที่จะได้รับค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์นันท์มาสเตอร์โค้ช เอ็น แอล พี ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ